สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 13 มิถุนายน 2566 นะครับ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรียกว่า วันนี้รายการของเราถือว่ามาก่อนเวลานะ ทุกครั้งจะมาตอนที่หลังตลาดหุ้นไทยนี่ปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้พอดีมีธุระปะปังนะเลยทำให้การจัดรายการของกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถือว่ามาค่อนข้างเร็วด้วยมาช่วงของเปิดตลาดหุ้นในช่วงของภาคบ่ายพอดิบพอดีเลยนะเรียกว่าวันนี้หุ้นบ้านเราเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น มากกว่า 11 จุดนะปัจจุบันนี้เรียกว่าจะเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับทิศทาง ตลาดหุ้นนะครับในส่วนของตลาดต่างประเทศรวมถึงตลาดภูมิภาคบ้านเราด้วยต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็น สัญญาณบวกหรือว่าเราไม่ได้เห็นเขียวแบบว่าเข้มๆนะแต่ว่า มูลค่าการซื้อขายหรือว่า volume trade อยู่ที่ณล่าสุดนี้ 23,000 กว่าล้านบาทก็ถือว่าไม่หนาแน่น มากเท่าไหร่นักหรือว่านักลงทุนยังคง ไม่แน่ใจนะในสถานการณ์ในเรื่องของบรรยากาศความมั่นใจยัง ปลอดกันอยู่ตรงจุดนี้นะฮะถือว่าก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอยู่ในช่วงของ กล้วยหอมกับกูรูเดี๋ยวจะมาพูดเดี๋ยวนะฮะได้ว่ามาเรามาฟังมุมมองของนางสาววิลาสินีนะครับบุญมาสูงทรงนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกเบกจำกัดหรือว่า GBS นะเรียกว่าทางด้านของคุณวิลาสินีนี่เขามองทิศทางนะภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าแกว่งตัวเป็นผันผวนนะครับในลักษณะของไซด์เวย์ออกข้างนะครับโดยมองกรอบความเคลื่อนไหวนะของดัชนีที่ 1,520 จุดถึง 1,570 จุดนะครับในสัปดาห์นี้โดยนักลงทุนยังคงจับตามองการลงมตินโยบายการเงินของเฟดนะในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ซึ่งเราคงจะทราบผลนะครับในช่วงเช้ามืดนะครับในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ในไทยนะครับในขณะเดียวกันทางสหรัฐเองก็มีแผนประกาศงบประมาณช่วยเหลือด้านอาวุธระยะยาวแก่ยูเครนนะครับโดยจะมุ่งเน้นไปที่ยุทโธปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศนะซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 2,000 ล้านบาท2,000 ล้านดอลลาร์นะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ภาพรวมด้านของฝั่งของโกเบกก็มองลักษณะแกว่งตัวนะผันผวนเรียกว่าไซด์เวย์ออกข้างเรียกว่ากรอบก็คือ 1,520 ถึง 1,570 จุดไงก็ โอ้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะนักลงทุนคงใช้ข้อมูลในนี้มาพิจารณาในการตัดสินใจนะในการซื้อขายในส่วนของตลาดหุ้นนะครับในตลาดหุ้นบ้านเราในสัปดาห์นี้นะครับถัดจากกล้วยหอมกับกูรูนะครับถึงช่วงของ4หุ้นสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวถือว่ามีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกตัวของ ฮาน่านะครับและตัวที่2นะ AAI นะครับตัวที่3 ไททันนะและตัวที่4นะ PSG นะเรียกว่าหุ้นทั้ง4ตัวถือว่ามีความโดดเด่นนะครับในช่วงของภาคเช้าวันนี้นะครับเรียกว่าส่วนจะสวิงต่อเนื่องนะจนถึงข้ามวันพรุ่งนี้หรือไม่นั้นนักลงทุนก็ต้องใช้นะเรียกว่าต้องใช้วิชากราฟและอนาทางเทคนิคนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ แนวรับแนวต้านรวมถึงจุดขัดด้วยนะครับเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตัดสินใจนะครับซื้อขาย4หุ้นสวิงใน วันพรุ่งนี้นะครับถัดจากช่วงของ4หุ้นสวิงมาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ ทวีสิริเวชนักเทคนิควิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับของบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้ได้นำมา2ตัวนะครับตัวแรกก็คือตัวของ WHA นะครับคุณอภิวัฒน์บอกว่ารูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่านะครับเดินหน้าต่อนะครับให้แนวรับที่4บาท50สตางค์แนวรับไปที่4บาท40สตางค์สำหรับแนวต้านของ WHA หรือว่า WA นะครับอยู่ที่4บาท68สตางค์นะครับแนวต้านถัดไปที่4บาท80สตางค์นะครับตรงจุดนี้นั่นคือ แซบแรกนะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำส่วนแซบที่2นะนั่นคือตัวของแผน B นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเริ่มทะลุนะครับให้แนวรับที่9บาทแนวรับไปที่8บาท80สตางค์สำหรับแนวต้านครับอยู่ที่9บาท50สตางค์เนี่ยถ้าเกิดเราผ่านไปได้เจอกันใต้หน้าที่10บาทนะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้นะถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่ว่าเป็นตัวของ TikTok นะครับ IG Telegram นะฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม